เอ้า ครับ
ยกมือยกมือ
เปล่าครับผมถ่ายวิดีโอไว้เฉยครับ
เดี๋ยวลองพูดมาหน่อยนี่ผมไม่เกี่ยวนะ ความรู้เองนะ
พี่ในรถจะเพิ่งเข้านะครับ ผมก็กลัวเหมือนกันนะ
นี่ผมไม่ให้คนนะ
ครับผม ดูได้เลยพี่ทุกตะกร้าเลย
ไม่ถ้าผมรื้อมันเสียหายไงแต่เนี่ยผมให้เรารื้อเอง
มาจากเขาเกลือใช่ไหมครับ ก็ไม่เห็นพี่เขาโบกเลยเมื่อกี้นี้ เมื่อวานเขาก็ถามผมว่ามาจากไหนผมก็บอกว่ามาจากตลาดทับไทร ไม่มีของผิดกฎหมายครับ
ไม่เป็นไรน้องเจ้าหน้าที่ตรวจสอบน้อง
<laughs> ใช่ผมก็กลัวเหมือนกัน ไม่ใช่ตอนแรกผมคิดว่าอะไรผมขับรถปาดหน้าหรือว่ายังไงเมื่อกี้เนี่ย ผมว่าเอ้ผมก็ไม่ได้ปาดหน้านะ ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน